เรียนชน ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2540 ได้ตระหนักถึงความสำคัญ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 2. เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัว ในการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างเด็กและผู้ปกครอง 3. เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลายทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ กล้าแสดงออกทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ได้จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ และนันทนาการต่างๆ อาทิเช่น บูธกิจกรรมเวิร์กช็อป บูธเกมหรรษา จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมความสามารถของเยาวชน เช่น การแสดงของนักเรียนเกี่ยวกับทั่วไป นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานของรัฐและเอกชน ได้มาร่วมมอบความสุข มอบของขวัญให้กับเด็กและเยาวชนบริษัทร้านแชมป์อินเจสจำกัด กลุ่มน้ำตาลและอ้อยตะวันออก ร้านสีกิจเครื่องเขียน และร้านสักแก้ว
วิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา เขตหนึ่ง ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ท่านรองปลัดที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้อย่างสนุกสนาน ผมขออัญเชิญ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2568 ความว่า ความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ให้แก่สังคม พวกเราทุกคนที่ได้รับการสนับสนุนและโอกาสที่เหมาะสมจากพวกเรานะครับ ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ใหญ่ เรามีหน้าที่นะครับที่จะเป็นสะพานในการเชื่อมความฝัน ของเด็กๆและมอบความรักความเข้าใจ และสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของเด็กและเยาวชน เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับ มีความมั่นใจในตัวเองกล้าที่จะคิดกล้าที่จะฝันและเดินไปสู่วันข้างหน้าด้วยหัวใจที่มีความมุ่งมั่น เพราะทุกคนคือเพราะความฝันของเด็กๆทุกคนนะครับจะกลายเป็นความจริงได้ หากเขาเหล่านั้นนะครับได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เชื่อมั่นในตัวพวกเขา ขอให้เด็กวันเด็กปี 2568 นี้นะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและแรงบันดาลใจ เพื่อให้เด็กๆทุกคนนะครับได้เห็นคุณค่าในตัวเอง และมีพลังที่จะสร้างอนาคตอันสดใสไปด้วยกัน